มาพวกเธอฉันว่าเรามาเล่นเตะฟุตบอลกันดีกว่านะฮะนายมาชวนฉันเตะฟุตบอลได้ยังไงอ่ะฉันไม่รู้สักหน่อยว่ามันเล่นยังไงนะเอาหน้าเธอก็แค่เตะเตะเตะมาส่งมานี่ส่งมาให้ฉันนี่โอ้ยฉันเล่นไม่เป็นนี่นะนี่มันกีฬาผู้ชายอะชัดเลยอ่ะให้ฉันเล่นได้ยังไงล่ะอ่าซาร่าฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันมีธุระข้างในอ่ะฉันขอไปหยิบของแป๊บนึงเล่นกันไปก่อนนะอ่ะรับนะซาร่ารับนะ เดี๋ยวฉันจะส่งแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจฉันจะส่งให้ซาร่า ไม่ได้ตั้งใจจะเตะไปโดนเธอสักหน่อย อ่าทำอะไรกันจ้าเด็กๆส่งเสียงดังเชียวเออเออคือว่าไม่มีอะไรครับคือเรากำลังเล่นเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่ครับอ่ะเล่นเตะฟุตบอลกัน กับผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยนะ ลุกได้แล้วลุกได้แล้วสิเธอเดี๋ยวคุณครูก็รู้เข้าหรอกเดี๋ยวฉันก็เป็นเรื่องหรอกอ่ะเออครูจะมาบอกว่าเนี่ยพอดีครูรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดนึงอาจารย์สงสัยไมเกรนจะขึ้นครูก็เลยจะขออนุญาตเนี่ยไปนอนพักแป๊บนึงนะจ๊ะ โอ๊ยจริงเหรอคะคุณครูงั้นเดี๋ยวหนูตามไปนะคะหนูไปอยู่เป็นเพื่อนคุณครูนะคะอ่ะน่ารักจังเลยได้เลยจ้ะ เป็นไรมากไหมน่ะโอ๊ยฉันไม่เป็นไรมากหรอกนะโอ๊ยฉันเป็นห่วงเธอนะมีอาขอบใจนะจ๊ะที่เป็นห่วง อืมแต่ว่านายก็ต้องระวังด้วยสิเออเอาน่ะเออว่าแต่คุณครูไม่อยู่อย่างเงี้ยฉันว่าแล้วใครจะดูแลล่ะอืมใครจะมาเป็นคนดูแลเด็กๆทุกคนได้นะในระหว่างนี้ฉันว่าเดี๋ยวฉันเป็นเองแหละเดี๋ยวฉันจะเป็นพี่เลี้ยงให้ทุกคนเองเลยดีไหม ฮะนายเนี่ยนะจะเป็นพี่เลี้ยงอ่านี่ทุกคนฉันมีอะไรจะประกาศให้ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยคุณครูของเราอะนะไม่สบายนอนพักอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าเราทุกคนอะจะต้องมีคนเลี้ยงดูอย่างน้อยหนึ่งคน และฉันก็จะเป็นคนที่อาสาเองเป็นไงล่ะฉันจูเลียนโฟเกลฉันขออาสาเป็นพี่เลี้ยงดูแลทุกคนเองนะและก็หลังจากบ่ายวันนี้นะถ้าใครมีอะไรที่แบบว่าเดือดร้อนหรือว่ามีเรื่องหรือว่าหิวข้าวหรือต้องการปัญหาอะไรต้องการให้คนแก้แล้วก็ฉันอาสาจะแก้ไขปัญหานั่นเองมาหาฉันเลยนะฉันเนี่ยเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงดูแลทุกคนได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะ เออจะดีเหรอจูเลียนฉันว่านายอ่ะดูแลตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยนะนายจะดูแลพวกเราได้เหรอเอาหน่าเธอเนี่ยพูดพร่ำทำเพลงเลยก็ไม่รู้เอาไว้ว่าเชื่อใจฉันเถอะนะเดี๋ยวฉันไปฉันไปยิมก่อนดีกว่าฮะ นายจะไปยิมได้ยังไงอ่ะยิมมาห้ามเข้าคนเดียวนะเอาทำไมจะไปไม่ได้อ่ะก็ตอนนี้นะฉันมียศเป็นพี่เลี้ยงของพวกเธอแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้สิ เออพวกนี้นี่ไม่เข้าใจเลยแต่คุณครูบอกว่านายห้ามเข้าไปในนั้นนี่นะนายจะเข้าไปได้ยังไงน่ะยังไงถ้านายเข้าไปก็ต้องให้พวกเราเข้าไปด้วยด้วยได้สิ อ๋อไม่ได้หรอกนะพวกเธอจะเข้าไปได้ยังไงล่ะฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเข้าไปเล่นคนเดียวนะพวกเธอก็ไม่ฟังฉันเลย อืม เอาหน่านะรอแป๊บเดียวถ้ามีอะไรก็ค่อยมาหาฉันละกัน กว่าจะได้อยู่คนเดียว พวกผู้หญิงนี่เล่นเตะฟุตบอลกันไม่เป็นเลยฮะ เดี๋ยวฉันจะเล่นเองนี่แหละ ไปเล่นในยิมดีกว่า อืม ว่าแต่เตะฟุตบอลคนเดียว จะเตะยังไงเนี่ย จูเลียน จูเลียน เกิดเรื่องใหญ่แล้วแหละจูเลียน ฮะ อะไรกันยังไม่ทันจะเล่นเลย พอดีมีเด็กในห้องอะทะเลาะกันนะสิ นายเป็นพี่เลี้ยงไม่ใช่หรอ นายก็ต้องไปจัดการไปเคลียร์ให้ด่วนเลยนะ ฮะ ทะเลาะกันหรอ ได้ เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการเด็กพวกนี้เอง อยากทะเลาะกันดีนักใช่ไหม ต้องให้พี่เลี้ยงอย่างฉันจัดการ ตามฉันมาเลย สาวๆทั้งสองคน เอานี่พวกเธอทำอะไรกันอะ นี่ของฉัน อันนี้ก็ของฉันน่ะ นี่ของฉันต่างหากล่ะ ทะเลาะแย่งของของเล่นกันเหรอ เอ๊ะเด็กพวกนี้นี่ช่างไม่รู้อะไรซะเลย ว่าแต่จะแย่งกันไปทำไม ฉันมีวิธีแก้ง่ายๆนะ พวกเธอก็แค่เล่นกันคนละหนึ่งนาที พอหมดเวลาปุ๊บเธอก็ให้อีกคนเล่นยังไงล่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เอา งั้นเอาอันนี้ไปเล่นแทนไหม นี่ ฉันไม่อยากจะเล่นอันนั้นน่ะ นายจะเอาที่รดน้ำต้นไม้มาให้ฉันทำไมอ่ะ แล้วเธอล่ะเอาไหมอ่ะ ฉันก็ไม่เอาอ่ะ นายเก็บกลับไปเลยนะ ฉันไม่อยากได้ ฉันจะเอาสีเขียวอันเนี้ยของเล่นอันเนี้ย โอ้ ฉันไม่เข้าใจเลยฮะ เด็กทะเลาะกันนี่เรื่องไม่เป็นเรื่องชัดๆเลย อืม เอาเป็นว่าฉันรู้แล้ว นี่ส่งมาให้ฉันนี่ เดี๋ยวฉันจะทำอะไรแป๊บนึงนะ ส่งมาให้ฉันนี่ นี่ไงล่ะ ฉันยึดเอาซะเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมดปัญหาไม่ต้องแย่งกันแล้วกันเนาะ ต่อไปอันนี้ของเล่นอันนี้ก็เป็นของฉัน ส่วนพวกเธอสองคนอ่ะ ก็ไปหาของเล่นอันอื่นแล้วกันนะ ฮะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ โอ๊ย ใบตาจูเลียนนี่มันเผด็จการชัดๆเลยอ่ะ นั่นนะสิ นายมันเป็นพี่เลี้ยงที่ห่วยแตกชะมัดเลย เฮ้อ ไม่ดีเลยอ่ะ นี่ไง ฉันแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ไหนที่พวกเธอบอกว่าสองคนนั้นทะเลาะกัน ก็เลิกทะเลาะกันแล้วนี่ไง อืม เออ จะว่าไปมันก็รุนแรงไปนิดนึง แต่มันก็ ก็ได้ผลอยู่นะ นั่นน่ะสิ เออ แต่ว่ามันจะได้ผลไปอีกนานไหมนะ ดูสิ มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ โอ้ย ทำไงดีล่ะ โอ้ สนุกจังเลยแฮะ เอานี่ มีอะไรอยู่เหรอเนี่ย นี่นาย พวกเราหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วอ่ะ นายไม่คิดจะหาข้าวหาปลาให้พวกเรากินเลยเหรอ ก็คุณครูไม่อยู่นายก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างแทนคุณครูไม่ใช่หรือไง เออ หาข้าวหาปลาเหรอ ทำไงดีนะ ในครัวมีอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะ มีแซนด์วิชอยู่สองสามสี่ก้อน น่าจะพออยู่นะ แต่แซนด์วิชอันนี้มันเหลือจากเมื่อวานนี่นะ โอ้ย ตายแล้วจะกินได้ไหมเนี่ย แต่ก็น่าจะกินได้แหละนะ ไม่งั้นจะให้กินอะไรอ่ะ ฉันเสิร์ฟน้ำแทนได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ นี่ไง นี่ไง ฉันหาเจอแล้ว นี่ไงแซนด์วิชเนี่ย เอาไปกินได้เลยนะ อ๋อ แซนด์วิชนี้เหรอ ฉันคุ้นๆจังเลยฮะ เออ เอาหน่าเนี่ย กินได้สดๆร้อนๆจากวันนี้เลยนะ ใช่เหรอ นายจูเลียน ก็หิวกันไม่ใช่หรือไงล่ะ ก็ต้องกินแซนด์วิชนี่แหละ เอาไปเสิร์ฟให้เพื่อนๆทุกคนกินไปพร้อมๆกันแล้วกันนะ อ่า ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะจ๊ะ ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นอาหารแซนด์วิชที่ฉันเอามาให้ทุกคนนะ เชิญทานกันให้สะดวกสบายแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปเล่นต่อก่อนละ ฉันกำลังซ้อมฟิต ซ้อมฟุตบอล ซ้อมยิมนาสติกอยู่ อย่ามากวนใจฉันล่ะ อ่ะ ถึงเวลาอาหารแล้วนะ ท้องก็ร้องจะแย่อยู่แล้ว เอาเป็นว่าทุกคนมากินข้าวกันดีกว่านะจ๊ะ โอเค เยี่ยมมาก ฉันนี่นะช่างเป็นพี่เลี้ยงที่แสนเยี่ยมอะไรขนาดนี้ มีความรับผิดชอบสูง แก้ไขช่วยให้คนทะเลาะกันให้คืนดีกันได้ แถมยังคอยบริการอาหารให้เพื่อนๆอีก ฉันนี่มันตัวจริงเสียงจริงแน่นอนจริงๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะ ทุกคนก็เล่นกันไปแล้วกันนะ เอ๊ะ ว่าแต่ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมมันเงียบแปลกๆแฮะ เอ๊ะ เด็กพวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนูๆ โอ้คุณครูค่ะ พวกเราแย่แล้วค่ะ คุณครูค่ะ พวกเราปวดท้องมากเลยอะ หนูปวดท้องแสบท้องไม่หมดเลย โอ๊ย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้านักเรียน ก็ ก็จูเลียนเอาแซนด์วิชอะไรไม่รู้ให้กิน ฮะ แซนด์วิช แซนด์วิชที่ไหนนะ เออ คุณครูมาแล้วนี่นา เอ้ย นั่นมันเสียงคุณครู แสดงว่าคุณครูจะต้องมาชื่นชมกับผลงานของฉันแน่เลย ฉันต้องรีบไปหา เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จูเลียน เธอเอาอะไรเพื่อนกินน่ะ ผมเอา เอาแซนด์วิชในครัวให้เพื่อนกินไงครับ เป็นอะไรเหรอครับ ไม่ได้นะจ๊ะ แซนด์วิชอันนั้นน่ะมันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไหนจะชีสไหนจะนม วางไว้อย่างนั้นน่ะ มันก็เสียสิจ๊ะ จะให้เพื่อนกินได้ยังไงล่ะ ดูสิเพื่อนๆนะอาหารเป็นพิษกันหมดแล้วมั้ง เป็นเรื่องใหญ่แล้วในจูเลียน นายนี่มันน่าลงโทษชะมัดเลยนะ โอ้ยผมขอโทษครับคุณครู โอ้ยฉันปวดท้องจังเลยอ่ะ